สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตไอตัว สูบลมนะครับผมก็ใช้ คีบกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็ เอามาดัดแปลงจริงๆแล้วตัวนี้มันเสียบเข้ากับตัว จุดบุหรี่นะครับผมดัดแปลงมาใช้กับแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์ของมอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็เอาไว้ใช้สำหรับในการเดินทางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาอัปเดตนะครับสำหรับใครที่สายเดินทางก็ เอาไปใช้ประยุกต์ใช้ได้นะครับแบบนี้นะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อย เก้าสิบแปดบาท นะครับผมผมซื้อที่ร้าน ป้ายเหลืองนะครับผมร้าน เหลืองๆนะครับร้าน ที่มีเปิดขาย ของเบตเตอร์เลตทุกอย่างนะครับแบบ จิปาถะนะครับผม ก็ ลองใช้ดูหลายรอบแล้วนะครับก็ใช้ดีมากเลยนะครับผม นี่ก็คีบแบตนะครับ ทั่วไปนะครับผมสิบสองโวลต์นะครับ แรงดันลมใช้ได้เลยนะครับผม ซึ่ง การเดินทางไกลในแต่ละครั้งผมก็จะเตรียมพวก ตัวสูบลมแบบนี้นะครับแล้วก็ ยางในนะครับ ล้อหน้าหนึ่งเส้นล้อหลังหนึ่งเส้นนะครับผมจะพกไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ประแจเบอร์สิบเก้านะครับแล้วก็ สิบสี่นะครับเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะครับผม แล้วก็คีมล็อกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็คีม ปะคีบธรรมดาอีกหนึ่งตัวนะครับ และเหล็กงัดยางสั้นอีกสองตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ในการเดินทางนะครับ แรงดันลมก็ สามารถผมเอามาสูบ รถยนต์ได้เลยนะครับผมทดลองมาแล้วนะครับผม ก็ใช้ดีกันเลยทีเดียวแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ว่าขึ้นปูปาร์ตอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเอาไว้ใช้สูบมอเตอร์ไซค์ เพื่อเอาตัวรอดนะครับในการเดินทางในแต่ละครั้งก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ผมก็อัดล้อหลังไปประมาณสามสิบบาร์นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าล้อหลังผมนี่เป็นเบอร์เบอร์ใหญ่นะเบอร์ ไซส์เดิมของ เวฟร้อยสิบไอนะครับผม ซึ่งผมใช้เป็นล้อซี่ลวดนะครับไม่ได้ใช้เป็นยาง tubeless หรือเป็นยาง ล้อแม็กทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับในการเดินทางนะครับผม ผมจะใช้แค่ล้อทั่วไปนะครับล้อซี่ลวดนะครับผม ก็เลยต้องมีเจ้าหนี้ติด รถไปด้วยทุกครั้งนะครับผม ก็ วันนี้มาอัปเดต ให้ชมนะครับผม ถ้าใครเอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ประดิษฐ์ใช้คีบแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวเสียบที่จุดบุหรี่นะครับที่ทั่วไปนะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้แกะออกมานะครับผมก็พันนะครับ ใช้แบบนี้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับเวลา เปิดฝาเปิด เบาะออกมาก็ถอด ฝาครอบแบตเตอรี่แล้วก็เคียบคีบใช้ได้เลยนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ